พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ ที่ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ได้นำข้าราชการประชาชนกว่าพันคนทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์47 รูป ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีค่ะ ที่บริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีอำเภอเมืองนครราชสีมา นายชัยวัฒน์ชื่นโกสุม ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน 47 รูป เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2567 ซึ่งภายในพิธีมีพระเทพศรีมาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ได้นำพระสงฆ์สมณศักดิ์รวม 10 รูปเจริญพระพุทธมนต์จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาได้นำเหล่าข้าราชการและประชาชนทุกหมู่เหล่ากว่า 1,000 คนร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและร่วมแสดงความจงรักภักดีถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีค่ะ